ข้อที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ก็เป็นโจทย์ในเรื่องของลำดับและอนุกรม นะฮะ โจทย์บอกว่าถ้าลิมิตของตัวนี้นะฮะเมื่อ n เข้าใกล้อนันต์มีค่าเป็นหนึ่ง แล้วผลบวกของอนุกรมนี้นะฮะจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ โจทย์เขาให้ข้อมูลนี้มานะฮะเพื่อต้องการจะบอก เอ บี นะฮะคือข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่บอกค่าของ b กับ a นะฮะว่าเป็นอะไรยังไง แล้วหลังจากนั้นค่อยมาแทนในนี้อ่ะพอแทนในนี้เราก็ไปดูซิว่าเอ้ยไอ้เจ้าอนุกรมที่ว่าเนี่ยมันเป็นอนุกรมอะไรนะฮะเป็นอนุกรมเลขาคณิตหรือเปล่าอ่าหรือบางทีอาจจะเป็นอนุกรม อ่า telescopic อนุกรมอ่าของลำดับเลขคณิตอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็มาคำนวณหาสูตรของผลบวกอนันต์ของมันนะฮะ เริ่มที่จากข้อมูลแรกก่อน โจทย์บอกว่าตัวนี้เป็นหนึ่งใช่ไหมอ่าเดี๋ยวขอลอกแป๊บหนึ่งนะฮะลิมิตของ n กำลังสอง b บวกหนึ่งส่วนด้วย สอง n กำลังสอง a ลบหนึ่งเท่ากับหนึ่งอ่า ลิมิตก้อนนี้เป็นหนึ่งนะฮะแต่มาดูตัวนี้ซิหาค่าลิมิตแบบ เวอร์ชันของเราซินะฮะอันนี้โจทย์บอกว่าเป็นหนึ่งแต่ถ้าถ้าหาแบบเวอร์ชันของเราเนี่ยเราจะได้ว่าลิมิตก้อนนี้มีค่าเป็นอะไร อ่าจะมีค่าเป็น b ส่วน สอง a ใช่ปะย้ายข้างก็จะได้ว่า b เท่ากับ สอง a นะฮะ อ่า ทำไมได้อย่างนี้อ่าบางคนสงสัยการคำนวณค่าลิมิตณอนันต์นะฮะเราดู อันนี้เป็นเป็นวิธีมองเร็วๆนะฮะสังเกตว่าตัวนี้ n ยกกำลังสองใช่ไหมซึ่งซึ่งเป็นตัวที่ คือมีค่ามากที่สุดและในบรรดาทั้งหมดเนี่ยนะฮะคือ n ยกกำลังสองสังเกตจาก n มันลู่เข้ามันวิ่งไปหาอนันต์ infinity เพราะฉะนั้นค่ามันมหาศาลนะฮะยกกำลังสองยิ่งใหญ่เลยใช่ปะเพราะฉะนั้นข้างบนก็มี n กำลังสองข้างล่างก็มี n กำลังสองนะฮะค่าของลิมิตก็คือสัมประสิทธิ์ของพวกมันนั่นแหละอ่าสัมประสิทธิ์ของ n กำลังสองก็คือ b ก็เรียก b มาสัมประสิทธิ์ของ n กำลังสองก็คือ สอง a ก็เรียก สอง a มานะฮะอันนี้คือเรา วิธีนี้เกิดจากการที่เราทำบ่อยๆสังเกตบ่อยๆนะฮะถ้าทำตรงๆเนี่ย ก็อาจจะทำโดยการเอา n กำลังสองหารตลอดก่อนอะไรอย่างเงี้ยพอ n กำลังสองหารตลอด take limit เข้าไปมันกลายเป็นศูนย์อะไรประมาณนี้นะฮะ อ่าตัวอื่นเป็นศูนย์ตัวที่ไม่ตัวนี้เป็นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะนี่คือทำตรงๆนะฮะไปไปดูได้อ่าทีนี้ปุ๊บออกมาได้ b ส่วน สอง a ก็เลยได้ว่าอ๋อจริงๆแล้ว b กับ a มันสัมพันธ์กันแบบนี้นะฮะเราก็เอาความสัมพันธ์อันนี้แหละ ไปแทนในอนุกรมอันนี้นะฮะเพื่อหาค่าของเจ้าอนุกรมอันนี้โอเคโจทย์บอกว่า อนุกรมนี้ นะฮะก็คือ ตัวนี้ใช่ไหมเราก็แทนเข้าไปเลยอ่า A เราจะขึ้นอยู่กับเรานะฮะว่าเราจะ fix ใครไว้นะฮะจะ fix A หรือว่า fix B ไว้เอ่อครูขอ fix A ไว้ละกันนะฮะ A ก็เป็น A แต่ B ขอเปลี่ยนเป็น สอง เอ เพราะฉะนั้นเอาเข้าไปแทน A คูณ สอง เอ ก็กลายเป็น สอง เอ กำลังสองใช่ไหมข้างล่าง A กำลังสอง บวกกับ B กำลังสองแต่ B กำลังสองก็คือ สี่ เอ กำลังสองเพราะฉะนั้นบวกกันก็เป็น ห้า เอ กำลังสอง อันนี้เลขอันนี้เลขสอง นะฮะอันนี้เลขสองนะ อ่าเลขสองเนี่ยแล้วทั้งหมดก็ยกกำลัง n นะฮะเอา a กำลังสองเหมือนกันก็ตัดกันนะฮะ เออเดี๋ยวบางคนสงสัยว่าเอ๊ะ a เป็นศูนย์หรือเปล่านะฮะ a ไม่เป็นศูนย์เหรออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าโจทย์ดูโจทย์ดูโจทย์ก่อนโจทย์ไม่ได้บอกเลยนะครับว่า a ไม่เป็นศูนย์อ่าแล้วรู้ได้ไงว่า ทำไมไปเป็นส่วนได้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราสังเกตดีๆนะฮะเราจะพบว่า a เนี่ยไม่มีทางเป็นศูนย์เพราะว่าถ้าเกิด a เป็นศูนย์เนี่ยอีเจ้าลิมิตก้อนนี้มันจะจะมีค่าเป็นอนันต์นะฮะคือไม่มีทางที่จะลู่เข้ามาหาหนึ่งได้เพราะฉะนั้นการที่มันลู่เข้ามาหาหนึ่งได้ a จะต้องไม่เป็นศูนย์อ่าอันนี้สังเกตนิดหน่อยนะฮะแต่ไม่เป็นไรมันไม่ได้เป็นประเด็นสำคัญของการทำโจทย์นะฮะเอ่อแล้วก็ดูต่อเลยเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอนุกรมที่ว่าเนี่ยก็คือการหาอนุกรมของ summation ของสองส่วนห้าทั้งหมดยกกำลัง n n ลันตั้งแต่หนึ่งไปถึงอนันต์นะฮะ อนุกรมตัวนี้เนี่ยเป็นอนุกรมเลขาคณิตใช่ไหมเพราะว่ามีอัตราส่วนร่วมก็คือสองส่วนห้าถูกปะเพราะฉะนั้นกดสูตรเลยนะฮะสูตรของอนุกรมเรขาคณิต ขออนุญาตเขียนก่อนก็คือ เอ หนึ่ง ส่วนด้วยหนึ่งลบ r นะฮะ เอ หนึ่ง คือตัวแรก เทอมที่หนึ่ง r ก็คืออัตราส่วนร่วมซึ่งในนี้ไม่ได้ไปไหนเสียนะฮะก็คือสองส่วนห้า เอ หนึ่ง คือตัวที่หนึ่ง ใช่ไหมตัวที่หนึ่งก็คือแทน n เป็นหนึ่งก็จะได้สองส่วนห้าแล้วก็ส่วนที่หนึ่งลบด้วย r r ก็คือสองส่วนห้า นะฮะเผอิญเผอิญมันเท่ากัน ที่เลขออกมานะฮะก็จะได้ สองส่วนสาม เพราะฉะนั้น ก็ตอบ สองส่วนสามนั่นเอง